ครับเมื่อคืนเนี่ยทางชลบุรีเขาสบายดีบ่ล่ะครับ โอ้ยให้ได้ไปร้องเพลงให้ฟังอยู่ทั้งฝุ่นในเด้อจังใดก็ได้ บ่เอาค่าตัวจักบาทดอก อีหลีตัว เศร้าเอาแล้วง่วน้อยสองตัวเดี๋ยวนี้ <laughs> มันค่ากว่าค่าตัวตัวมันสิว่า อ่ะนะครับเพราะว่าสิเป็นผลงานเพลงเก่าเพลงใหม่ ฟังสลับสับเปลี่ยนกันไปสำหรับเพลงลูกแพรแล้วทั้งเพลงครูกับคุณไหมไทย แล้วก็เพลงลูกแพรผู้เดียวอีกล่องจากนี้ไปจนฮอดสามโมงเช้าก็บ่ทันเหมิดอยู่ นะครับฟังไปเรื่อยๆเด้อ อ่ะอาจารย์บุญล้อมไปจัดการบัดเนี่ย มาลองไปอีกจัก หาสิเพลง จนกว่าประธานบนสิเกิดมาเปิดงาน ผู้ขายมาฮอดนี่ตั้งแต่สี่โมงแลงย่านตั้งแต่บ่ได้ร้องผู้ โอ้ลูกอีสานหมู่เฮาจากบ้านมากรุงไกล เฮ็ดนาเฮ็ดไรเหนื่อยใจท้อละบ่พอได้กิน อดอดอยากอยากจังแม่นลำบากเรื่องอยู่เรื่องกิน จึงได้พลัดถิ่นหากินอยู่กทม โอ้โอละนอเฮาโอละนอลูกหมอลำ เลิกงานยามค่ำฟังลำละพอได้ผ่อนคลาย อายยิบทิพจอยฝากงานค่อยขอบคุณหลายขอบคุณหลายๆพระป่าบ้านอายอย่าลืมแจกซองน้องเด้อ ยามยังเล่นละเห็นสาวคนไทยเจ้าอยู่บ้านใด ผู้สาวร้านลาบจังแม่นงามแก้มขาวเป็นแวน บ้านอยู่ขอนแก่นแม่นบ่เจ้าอยู่บ้านใด โอ้โอละนอโอละนอโอโอละนอพอสิได้ บ่นอขอเบอร์โทรละผู้สาวบ้านเพิ่น โทรเติมแรงใจ พอได้สู่งานหาเงินโทรเติมแรงใจ พอได้สู่งานหาเงิน อีสานลำเพลินลำเดินเฮาลูกอีสาน เอาฟ้อน บ่ดังให้มันหูไป เปิดแห้งเท่าใดแห้งดังแท้ โอ้เฮาโอ้เฮาลูกอีสาน หาเหตุการณ์และอยู่กทม หนุ่มต่อเจ้าขอข้าแห้งอีกแน่ อาขอเท่าแก่ละโปรดจงเห็นใจ กลับบ้านปีใหม่เสี่ยวผ้าไหมไปฝากเพิ่น ตุ่มเตอเตินละตุ่มตะตุ่มเตินมามวนมาเสินมาเพลินน้ำกันสู่ไปวันวัน นี่แหละสวรรค์ ของลูกอีสาน ขอบคุณเด้อคณะเจ้าภาพ ทีมงานมาจาก ชลบุรี นำทีมโดยป๋าวิเชียร วัดโสภา และ ท่านผู้ใหญ่อรุณ ยามยางเล่นละเห็นสาวคน ไทยเจ้าอยู่บ้านใด ผู้สาวร้านลาบจังแม่นงามแก่นขาวเป็นแวน บ้านอยู่ขอนแก่นแม่นบ่เจ้าอยู่บ้านใด โอโอละนอโอละนอโอโอละนอขอสิได้ บ่นอขอเบอร์โทรผู้สาวบ้านเพิ่น โทรเติมแรงใจ พอได้สู่งานหาเงิน โทรเติมแรงใจ พอได้สู่งานหาเงิน อีสานลำเพลินลำเดินเฮาลูกอีสานฮ่าฮ่า เฮ้ เฮ้เพลงเดียวคุ้มเลย แปดนาที เฮ้เฮ้ โอ้ยอ่อนซ่อนหางเครื่องเด้ มีตะลุนเด้อ โชคดีอีแม่ เฮ้เฮ้ โอ้เฮาโอ้เฮาลูกอีสาน หาเหตุการณ์และอยู่กทม หนุ่มต่อจวขอข้าแห้งขึ้นแน่ ขอเท่าแก่ละโปรดจงเห็นใจ กลับบ้านปีไม่เสี่ยวผ้าไหมไปฝากเพิ่น ตุ่มเตอเตินละตุ่มตะตุ่มเตินมามวนมาเสิงมาเพลินน้ำกันสู่ไปวันวัน นี่แหละสวรรค์ ของลูก อีสาน ไหวว่ามันจบแล้วไหม โอ้สมสาสมเลืออยู่
เสียงปรบมือดังๆให้กับ ลูกทุ่งขนาดแท้ลูกแพรอุไรพรครับ
ขอบคุณครับท่านครับลูกแพรวไรพรคงสิการับใส่ซัมนีการแสดงยังอีกหลายเด้อนะครับทีมงานหมอลำเพิ่นกันยังย่างอยู่บ่ท่านได้เล่นนะครับ ลูกแพรนี่ขอเปิดหัวก่อนนะครับ มาสร้างสีสันก่อนขอบคุณสลับปาวิเชียนและก็ทีมงานนะครับคณะผาปามาจากชลบุรีนะครับแล้วก็แขกผู้หลักผู้ใหญ่อีกทุกทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของสถานที่โรงเรียนของเรานะครับเอาช่วงนี้ลูกแพรวเรพรมอบหน้าที่ให้ท่านพิธีกรนะครับและก็กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
เสียงปรบมือดังๆให้กับลูกแพรอุไรพรด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณกันเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว และวันนี้เราได้รับความขอบคุณจากบรรดาท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้ใหญ่แขก ของเรานะครับแล้วก็ บรรดาพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใน ตำบลชุมช้างนะฮะแล้วก็หมู่บ้านอูอ้นและขอกราบขอบพระคุณท่าน เลขานุการกรรมการแรงงานนะครับท่านจรัสคุ้มไข่น้ำนะครับได้ได้เดินทางมาร่วมกันวันนี้ นะครับเป็นพระป่าสามัคคีที่มีความตั้งใจของพวกเราที่จะนำเงิน มาให้กับวัดโพนสันของเรานะครับเพื่อสร้างหอพระไตรปิฎกกัน และสำหรับวันนี้ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมขอดูรายชื่อแป๊บหนึ่ง มีมีรายชื่อไหมตรงนั้นอ่ะ มีมีรายชื่อไหมเดี๋ยวผมส่งให้คุณ ครับและสำหรับนี้ได้รับความขอบคุณจากอดีตนายกอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชุมช้างวันนี้ได้มาเป็นพิธีกรคู่กับอาจารย์ จากชลบุรีของเราเลยทีเดียวนะครับวันนี้ เราขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านปรบมือดังๆต้อนรับกับพิธีกร สำหรับจากพิธีการสำหรับในงานนี้เสียงปรบมือดังๆให้กับ คุณสนิทศิราคมอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตำบลชุมช้างและอาจารย์วัชรวรัชราโคตรภักดี เสียงปรบมือดังๆกันอีกครั้งครับผม
แม่นแม่น
เอาของเลยมันวะ
เอาละครับ
กุญแจรถยืมอาจารย์ปะ
แม่นแม่นพี่ แม่น เดินทางกลับแล้วครับพี่น้องครับ
ครับก็ กล่าวสวัสดีญาติพี่น้อง
ต่อไปเป็นหน้าที่ของนักร้องประจำวงเพิ่นนะครับ
ชาวบ้านโนนทัน และก็บ้านโนนสว่าง ของชาวตำบลชุมช้างที่เคารพครับ กับผมครับ ผมนายกสนิทศิลาคม
ครับ
โอเค
และนายกเหนือจากเจ้าภาพและเป็นพิธีกรในวันนี้
โอ้ย สามสิบเพลงแล้ว
คู่กับคุณครับ
ค่ะสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉัน รู้สึกยินดีแล้วก็ภาคภูมิใจมากนะคะเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยดิฉันนะคะอยู่ชลบุรีเข้ามา แต่มาตรงเนี้ยพูดอีสานไม่ได้นะคะแต่เว้าได้นะคะ ค่ะดิฉันวรัชยาโคตรภักดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะวันนี้เป็นยังไงคะคุณลุง วันนี้เรามีงานเนี่ยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาเพื่ออะไรคะ
ร่วมใจกันครับเป็นการนำผ้าป่าสามัคคีจากคนในเมือง เพื่อจะทอดถวาย สร้างหอพระไตรปิฎกของชาวบ้านโนนทันของเรา ซึ่งมีคณะกรรมการหลายท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ใหญ่สมัยกองขัน ที่เป็นประธานในงานนี้
เพื่อนขึ้นตั้งหัวค่ำครับ
ร่วมกันสร้างนะ พร้อมกันนั้น
แฟนเพลงหัวตะมา เอฟซีหัวตะมา
ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ที่มีความประสงค์อยากจะร่วมบริจาค ตอนนี้เราก็มีตู้บริจาคอยู่ตรงนั้นแล้วครับท่านเดินออกไปท่านมาหยอดตู้บริจาคเลยก็ได้เพื่อร่วมกันสร้างหอพระไตรปิฎกให้วัดพลสันบ้านพลทันของเราครับ
ค่ะโอ้ดีมากเลยนะคะสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะท่านใดที่มีความประสงค์นะคะจะร่วมทำบุญกับคณะผ้าป่าจากชลบุรีของเราท่านก็สามารถทำบุญได้นะคะ ทำบุญถือว่าเป็นทางพุทธนะคะเป็นศาสนาพุทธเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยเรานะคะเพื่อที่ว่า เป็นการสืบสานวัฒนธรรมของเรานะคะจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ สืบสานมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะสู่ลูกสู่หลานของเราและดิฉันก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าประเพณีและวัฒนธรรมตรงนี้ยังจะอยู่คู่กับคนไทยเราตลอด สืบนานเท่านานนะคะ ก่อนที่จะเข้าพิธีการนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวดิฉันขอนำเรียนแบบนี้ก่อนนะคะว่าการที่ จะมี พระป่าสามัคคีนะคะที่มาสู่ วัดโพนทันของเราณที่นี้ ขาดไม่ได้เลยนะคะท่านผู้มีเกียรติท่านนี้ถือว่าเป็นคุณพ่อของดิฉันท่านหนึ่งคุณแม่เลยนะคะนับถือท่าน ด้วยใจจริงด้วยจิตศรัทธาอย่างยิ่งเลยนะคะท่านผู้นี้ท่านเป็น ไอดอลบอกว่าเป็นไอดอลเลย ท่านมี active learning ท่านสามารถนะคะพัฒนาตัวเองเนี่ย จากคนที่ไม่มีอะไรเลยแต่ท่านสามารถอยู่ได้ เพราะท่านสามารถเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ตรงของท่าน
ลิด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 เลยพี่น้อง อันนี้คือสไตล์ลูกแพร
แล้วก็พัฒนา แล้วก็นำทีมงานของเราเลยค่ะ
อย่างน้ำกับสิบท่าน
จากชลบุรีมา
ลิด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 
เพื่อที่จะมาสร้างมาพัฒนา ท้องถิ่นกับท่านต่อ ท่านท่านนี้นะคะ ท่านสุดยอดจริงๆ ท่านเป็นประธานนะคะของบริษัท ประตูปัญญพลนะคะ
กระเป๋านี่
การนี้นะคะในการนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านคุณพ่อนะคะ วิเชียรวัดโสภา แล้วก็คุณแม่ สมประสงค์วัดโสภาขึ้นสู่เวทีได้เลยค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
เชิญครับ สองท่านครับ จากนั้นก็ขอเชิญ ท่านผู้ใหญ่สมัยคงขัน ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลชุมช้าง และก็ท่านผู้ใหญ่สมจิตงามยิ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดตำบล
ขอบคุณค่ะ
เป็นไง
ฮะ
เฮียสัตว์เลยตอน
โอ้ย ยาวสาวเดียวเลย แหงยันแต่บ่ได้ลงไง
เอฟ ซี ครับ บาทที่นี่กะสิ อ่านอวยมาสิเพิ่น
ท่านเป็นสส จังหวัดนนทบุรีค่ะ
อ่านอวยมาห้องที่ไหน ไป
โอ้ยบ่เหลือเลย
ครับ ภูมิลำเนาครับ
เรียบร้อยแล้ว
กับภูมิลำเนานะครับ
ชั่วโมงกว่าบ่หัน
พอดีครับ
ชั่วโมงกว่า ชั่วโมงนิดหน่อย
เข้าขึ้นเข้าขึ้น สิบแปดนาฬิกาครึ่งประมาณนี้แหละเกือบทุ่มอ่ะเข้าขึ้นทุ่มเข้าขึ้นทุ่มพอดีล่ะ โพนพิสัย เรียบร้อยนะครับเดินทางกลับภูมิลำเนาเรียบร้อยครับสวัสดีครับ